สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ เปิดชีวิตนางเอกช่องดัง สุดไฮโซ ไม่เล่นละครก็รวยล้นฟ้า มิน่าถึงกล้าประกาศแบบนี้ เพิ่งสร้างเสียงฮือฮาออกมาประกาศเสียงดังฟังชัดว่าจะขออยู่ช่องเจ็ดตลอดไป ไม่หนีไม่ย้ายไปไหน ท่ามกลางกระแสพระนาง ตัวท็อปติดปีกโบยบิน หนีช่องเจ็ดเพียบ สำหรับนางเอกสาวแคท ซอนญ่า สิงหะ ซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร เพราะระดับเธอคนนี้รวยล้นฟ้าอยู่แล้ว และไม่เล่นละครก็มีกินมีใช้ไปทั้งชาติ เพราะแคท ซอนญ่า จัดว่าเป็นไฮโซสาวท่านหนึ่งจากตระกูลเก่าแก่อย่างสิงหะ เป็นบุตรสาวคุณพาดลและคุณนิสาสิงหะ ซึ่งทำธุรกิจด้านอสังหาริมทรัพย์ให้เช่า และยังเป็นเจ้าของแบรนด์เสื้อผ้า เป็นหนึ่งในหุ้นส่วนของร้านอาหารชื่อดัง ในซอยสุขุมวิท ยี่สิบสี่ เรียกว่าร่ำรวยล้นฟ้า เหลือกินเหลือใช้ และกำลังจะเข้าพิธีวิวาห์กับหนุ่มไฮโซที่ไม่แพ้กันเร็วๆนี้ด้วย เรียกว่าชีวิตน่าอิจฉามากๆ ขอขอบคุณแหล่งข่าวที่นี่ ดอทคอม ค่ะ
หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ